สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะอาจมีรถตักของยี่ห้อ HITACHI นะครับเป็นรุ่น ZW สองสองศูนย์ นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะอ่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวที่ลงท้ายด้วยรหัส ZW แบบนี้แล้วนะครับอ่าเขาก็จะเป็นรถตักที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แล้วนะครับอ่าแน่นอนก็เครื่องยนต์ common rail แบบนี้นะครับเขาก็จะสามารถทำงานได้ไวแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับที่สำคัญนะฮะพวก HITACHI อะไรแบบนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับก็จะเหมือนกับหกล้อสิบล้อบ้านเราด้วยนะครับแน่นอนเรื่องอะไหล่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับหาได้ง่าย แล้วก็มีราคาถูกแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรหัส ZW สองสองศูนย์ นะครับตัวไอ้เจ้าตัวรหัสตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่สามคิวครึ่งนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะอ่าเป็นรถตักสามคิวครึ่งแบบนี้นะครับสภาพบุ้งกี่ก็มาเรียบเนียนเลยนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยผุตรงไหนเลยนะครับนี่นะฮะอ่าบุ้งกี่นะเต็มนะเดี๋ยวดูสภาพแขนกันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับอ่าช่วงแขนตรงเตงกระดูกหมาเนี่ยก็แห้งดีหมดเลยนะครับเรียบๆเลยนะฮะไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนเลยนะครับ นี่นะครับสวยนะตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็แน่นอนขนาดยางของรถตักสามคิวครึ่งแบบนี้นะครับก็จะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผม ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะนี่นะครับ HITACHI ZW สองสองศูนย์ นะครับแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับอ่าเป็นรถรุ่นใหญ่นะพวกนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นเกียร์ torque หมดเลยนะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับเป็นเกียร์ torque รุ่นแบบนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับลูกค้าครับเขาก็ต้องมีอะไรพิเศษนิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบฟังก์ชันเกียร์ออโต้มาให้เราได้ใช้ด้วยนะครับอ่ามีออโต้นะฮะมีออโต้มี manual เลือกปรับได้เลยนะครับแล้วแต่คนขับที่หน้างานเราเนี่ยถนัดได้เลยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันของเขาอยู่ที่หน้าบนเอออยู่ที่ด้านบนหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับนี่นะฮะถัดมาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับหกล้อสิบล้อนะครับเหมือนเนี่ยได้เกริ่นไปช่วงต้นคลิปนะครับตัวนี้ก็เช่นกันเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu หก เอช เค หนึ่ง นะครับอ่ารหัสเครื่อง หก เอช เค หนึ่ง นะแน่นอนตัวนี้เนี่ยถ้าท่านใดที่ใช้งานรถบรรทุกสิบล้ออยู่แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอะไรหาง่ายแล้วก็มีราคาถูกแน่นอนนะครับเครื่อง Isuzu แบบนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นี่นะครับอ่าเครื่องเครื่องเนี่ยมาแห้งสวยหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าเครื่องยนต์สวยนะครับไฟแบตเตอรี่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับพอลูกค้าซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นใหม่ให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยนะไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวไล่ recheck ไล่เอ่อเช็คงงเช็คงานให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะ นี่นะครับแล้วก็พัดลมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้ระบบพัดลมของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนะครับไม่เหมือนกับรุ่นเก่านะฮะรุ่นเก่าเราใช้สายพานดึงกำลังจากเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องแล้วนะครับมีปั๊มแยกออกมาเลยนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะอ่าความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะสภาพยางเยิงสวยหมดทั้งสี่เส้นนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวดูสภาพเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับก็แน่นอนนะครับเครื่องหก เอส เค หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับ นะครับอ่าเครื่องเครื่องนี้สวยหมดเลยนะครับสภาพรอบคันก็สวยนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับเนื้อตรงเนื้อตัวเนี่ยสวยหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยสนิมอะไรตรงไหนมากมายเลยนะครับเนี่ยนะฮะสวยนะครับอ่านี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพที่หน้าหน้าบุคคลขับกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test ลองกดตัว test กำลังปั๊มนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง test วิ่งเกียร์ให้ดูนะครับลูกค้าจะได้เห็นว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่หน้าบุคคลขับกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW สองสองศูนย์ คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะอ่าภายนงภายในเนี่ยสภาพสวยเลยนะชุดเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีรอยแตกหักตรงไหนเลยนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ นี่อ่าพอนั่งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูก่อนนะครับ นี่นะฮะอ่าพอนั่งแล้ว feeling ประมาณนี้นะเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่เกียร์นะครับเดินหน้าสี่เกียร์แล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวระบบเกียร์ manual auto เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะอ่าเห็นรูปฟันเฟืองเกียร์ไหมครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นโหมดในการปรับเปลี่ยนเกียร์ของเขานะครับซึ่งเขาจะสามารถปรับได้สองโหมดนะฮะเป็นตัว M manual นะครับ M เนี่ยคือ manual นะครับปรับเกียร์ตามมือเหมือนรุ่นเก่านะครับแล้วก็ในโหมดของ auto เนี่ยเขามีมาให้สามระดับนะครับมี auto low auto normal แล้วก็ auto high นะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกปรับได้ง่ายๆด้วยการบิด volume แค่นี้เลยนะครับก็แล้วแต่คนขับที่หน้างานถนัดนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลองแบบ manual ให้ดูก่อนนะครับเราจะได้ไล่เกียร์กันแบบชัดๆเลยนะฮะเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมาดูกันว่าเกียร์เขาเนี่ยใช้งานได้ครบหรือเปล่านะครับนี่นะฮะอ่าแต่ว่าก่อนที่จะไปลองเกียร์นะครับเรามาดู control ก่อนนะครับ control ตัวนี้ก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าครับขึ้นลงตัวหนึ่งแล้วก็คว่ำหงายตัวหนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับ นี่นะครับอ่านิ่มๆชิวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะ อ่าแรงปั๊มดีนะตัวนี้นะครับปั๊มแรงพร้อมใช้นะครับ นะฮะ นี่นะครับอ่าจังหวะการยกคงยกแขนเนี่ยก็ทำได้ไวดีปกติเลยนะครับ นะฮะ อ่าก็โอเคนะความไวนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นรถรุ่นใหม่นะครับพวกนี้ก็จะทำงานได้ค่อนข้างตามไม้ตามมืออยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันบ้างนะครับเบรกมือก็จะเป็นไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่นะฮะนี่นะครับกดไปเลยนะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้เริ่มจากเกียร์หนึ่งก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินหน้าไปทางซ้ายกันนะครับนี่นะฮะเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ นะฮะเกียร์สี่นะครับ อ่านี่นะฮะนิ่มนะฮะตัวนี้เนี่ยเกียร์นิ่มมากๆเลยนะครับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยทำได้ smooth ดีมากๆเลยนะครับเบรกก็ดีนะเหยียบทีเดียวก็อยู่เลยนะครับเดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับอันนี้เริ่มที่เกียร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ นี่นะเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะฮะ แล้วก็เกียร์สี่นะครับนี่นะฮะ อ่าเกียร์เนี่ยใช้งานได้ครบนะครับนี่นะฮะใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนเกียร์จังหวะการเร่งรอบของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าไวดีมากๆนะฮะตามเขาเรียกว่าไงตามเท้าเลยนะ เหยียบตามเท้าเลยนะครับนี่นะฮะไวนะครับอาวุธนะครับ นะครับเบรกก็ดีนะครับเบรกทีเดียวก็อยู่เลยนะครับ นะปื๊ดปื๊ดเลยนะครับนะฮะ อ่าก็ก็เป็นข้อดีของเขานะครับของ HITACHI นะครับเกียร์ก็จะทำงานได้ค่อนข้างไวนะครับแล้วก็แรงตามมือตามเท้าเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลองขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะฮะที่หน้าระบบคนขับของเจ้าตัว HITACHI ZW สองสองศูนย์ คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW สองสองศูนย์ คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับผมก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมี location ของที่ร้านเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะแล้วก็รูปรายละเอียดรอบคันของเจ้าตัวนี้เลยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะนี่นะฮะคันนี้เนี่ยก็มาสวยนะสภาพรอบตัวเนี่ยถือว่าสวยเลยเครื่องก็สวยนะครับอ่าแล้วก็ระบบปั๊มการทำงานเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติหมดเลยนะครับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากที่นี้นะฮะกับเจ้าตัว HITACHI ZW สองสองศูนย์ คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ